นี้ไปเริ่มกันที่กรมทหารราบที่ สิบสาม ค่ะ ซื้อผลผลิตจากเกษตรกรภาคใต้ตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องเกษตรกรอิ่มใจค่ะ พันเอกมงคลหอทอง ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้อนุมัติให้จัดซื้อลองกองจากเกษตรกรชาวสวนจังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องเกษตรกรอิ่มใจ โดยกรมทหารราบที่ สิบสาม ได้ดำเนินการจัดซื้อลองกองจำนวน สี่สิบห้า กิโลกรัม เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลและครอบครัว รวมถึงพลทหารกองประจำการของหน่วยได้รับประทาน ทางนี้สืบเนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันมีผลผลิตออกมาล้นตลาด ทำให้ราคาตกต่ำประกอบกับในปัจจุบันได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกลองกองไม่สามารถนำผลผลิตออกไปจำหน่ายได้ตามปกติ ถือเป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่กองทัพบกต้องให้ความช่วยเหลืออีกมิติหนึ่ง เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร สร้างความดีใจ และทำให้มีความสุขทุกฝ่าย ทั้งกำลังพล ครอบครัวและทหารกองประจำการ รวมถึงพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกลองกองด้วย ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะ